ขอแผ่เมตตาหลวงสัตว์ทั้งปวงมีนานาสัตว์ปีกบินบนฟ้าสัตว์ปูปลาแม่น้ำเย็น สัพเพนัสสตาอเวลาอย่าจองเวร
อ๋อใช่
สัตว์ตายหรือสัตว์เป็นจงอยู่เย็นสถาพร
เอา
สัพเพเทวดามนุษย์ข้าขอวิงวอนรู้ค่าป่าดงดอนทั่วสิงขอนสุขทุกวัน สัพเพบุริสาอิทธิยามีทั่วกัน
โอ้โหคุณยาย
ผิดใจโทษมหันต์อภัยกันมีเมตตา เจ้าแม่ธรณีทุกพื้นที่พระสุธา สัพเพนัสสตาอิทธิยามีทั่วไป เจ้ากรรมหรือนายเวรขอให้เป็นผู้มีภัย
กูใส่สิบหกมีนา
สัตว์น้อยหรือสัตว์ใหญ่อย่ามีภัยมาลาวี
สิบหกมีนา
สัพเพหรือปีศาจผีพวกขาดอาหารกินพวกนี้น้ำตารินไม่ได้กินทรมาน คือเปรียบพวกอดข้าวของพระเจ้าพิมพิสาร พ่อแม่ไม่ได้ทานตามสถานในวัดวา โชคดีพระมาลัยพ่อแม่ให้ทำบุญไป ทำบุญส่งไปให้จึงได้กินอิ่มสมใจ ทำบุญต้องเร็วไวถ้าช้าไปเสียใจเอ่ย ทำบุญต้องเร็วไว ถ้าช้าไปเสียใจเอ่ยทำบุญต้องเร็วไวถ้าช้าไปเสียใจเอ่ย อันนี้คือแผ่เมตตาหลวงไงเด้อค่ะ
อ๋อ
ได้มาจากจังหวัดชัยภูมิ
สุดยอดเลย
แต่หลายปีแล้วสิบกว่าปีแล้วล่ะคือ
สัตว์โลกทั้งหลาย
ได้
เป็นเพื่อนซึ่งกันและกันไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันเนาะ
จ้า
อืม
อันนั้นมันเป็นแม่สารพันมันที่แม่นก่อนนั่นแม่ แม่กำพร้าลูก กับลูกกำพร้าพ่อแม่
หึ
กะทิอยากให้หมูฟังน้ำเนาะอืม
แม่กับกำพร้าลูก โอ้แสดงว่าแม่ไม่มีลูกหรือเป็นยังไงครับ
<laughs> แม่กำพร้าลูกที่ลูกไป
แล้วลูกป๋าที่แม่ทิม
ลูกปลาแม่ทิม
อ๋อลูกโตทิมพ่อแม่เนาะ
แม่ แม่
อ๋อครับ
เห็นพ่อแม่อนิจจากำพร้าลูกชีวิตถูกทอดทิ้งน่าใจหาย สังขารโทษเพราะแก่เข้าใกล้วันตาย ลูกทั้งหลายไปอยู่ไหนไม่เหลียวแล เลี้ยงลูกมาอนิจจาเขาลาจาก ภาระมากต่างก็ไปไกลพ่อแม่ ลูกห่างหายปล่อยท่านไว้ใครดูแล อนาถแท้เป็นกำพร้าน่าเห็นใจ โอ้ลูกเอ๋ยอยู่ที่ไหนใครมีแม่ พ่อก็แก่ทำงานหนักไม่ค่อยไหว ก่อนจะตายหวังให้เจ้ามาดูใจ อย่าปล่อยให้เป็นกำพร้าจนวันตายอันนี้คือลูก
อ๋อ
ก็อันนี้คือแม่ แม
อ๋อแม่พ่อแม่นี่
่แม่ พ่อแม่ผู้สัมภาษณ์แบบว่าลูกไปกรุงเทพกรุงไทยบ่มาหาจะเชื่อแม่แม่
ลูก
เออ
ปล่อยให้แม่อยู่ว่าเฮว
ไว้ให้พ่อแม่กับหลานน้อยนั่งข้างๆมีหมาตัวนึงเออ
ว่าเฮวแต่อยู่บ้านเนาะ
ชีวิตเจ้าของหว่าแต่กี่แม้แต่น้อยแต่ว่าเพิ่นก็จากไปคนตายหรอกพ่อแม่
นั่ง นั่ง บัดนี้
บาดนี้ก็ลูกกำพร้าพ่อแม่ได้บาด
อ่าแม่ป้าทิม
อ๋อค่ะ น้ำลายก็บ่มีแล้ว ลูกขอฝากสายลมไปให้แม่รู้ ลูกรู้อยู่ว่าแม่รักเป็นหนักหนา เมื่อแม่รักแม่ทำไมต้องจากลา ลูกห่วงหาคิดถึงแม่อยู่ทุกวัน หรือเพียงแค่แม่ให้กำเนิดลูก ความพันผูกก็จบลงแค่นั้นหนอ ปล่อยให้ลูกอยู่กำพร้าตั้งตารอ โอ้แม่หนอแม่อยู่ไหนใครช่วยที มิใช่ว่าแม่ไม่ดีที่จากลูก ไม่ดูถูกถึงแม้ถึงแม้ว่าแม่ไม่เลี้ยง จากวันนั้นถึงวันนี้ลูกขอเพียง ได้ยินเสียงได้เห็นหน้าว่าแม่มี พี่ตูนเด็กน้อยเนาะ
อืม
<laughs> พี่ตูนเด็กน้อยที่ล้อพ่อแม่ถิ่มนะ
อันนี้ อันนี้แม่ทิมเนาะแม่ทิมลูก
จ้ะ
แต่ว่าถ้า ถ้าว่าไปแล้ว
แม่ลูกกำพร้า
มีน้อยนะมีน้อยกว่าลูกทิมแม่ครับ
อืม
นี่แม่
ลูกส่วนมากจะเป็นลูกจะทิ้งแม่มากกว่า
เนาะแม่นอยู่
เพราะว่าแม่นี่ยังไงยังไงก็ รักลูก แม้ลูกจะไปอยู่ที่ไหน
จังได
มีส่วนน้อยมากที่แม่
สิถิ่มเนาะถึงเพิ่นสิไปเพิ่นก็ยังสิ
ทิ้งทิ้งไป แต่ก็อาจจะจำเป็นเนาะ
ฝากสิ่งฝากของฝากเงินฝากทองมาให้อยู่ผู้ดีเนาะ
บ่ว่าเพิ่นดอก ครับ
อหย่างเนาะบัดนี้สิบอกโอ้เอาเพลงจากก่อนเนาะ
วางไหน
ร้องร้องเพลงจากเพลงเนาะ
เอาเอาเลยครับเอาเลย
อ๋อ
อย่าลองเพราะอะไรนะมันจะติดลิขสิทธิ์
มาเรียนจะเรียนเด้อ
<laughs>
อ้าวยายยายมักร้องเพลงเนาะ
เอาเลยครับ
ในเทวธรรม เป็นหลักนำทางชีวิต ถึงเมื่อสนิท ดวงจิตก็ไม่ตกต่ำเลื่อมใสศรัทธารักษาศีลห้าผ่องใส ปกปิดความชั่วอย่างไร รู้ได้สวรรค์มีตา จบคำประกาศเด็ดขาดจากสวงสวรรค์ ด้วยจิตผูกพันสวรรค์จึงตักเตือนมา สวรรค์หกชั้นจัดสรรประกาศรอท่า
น้ำเหรอ
เมื่อดับชีวาไปอยู่เมืองฟ้าด้วยกัน
จะฝอยไม่ฝอยมันหยดเนาะ
ธัมโมอเวรักขติธรรมจาริง ผู้ประพฤติธรรมพระธรรมปกปักรักษา
โอ้สุดยอดเลยเสียง
เสริมสร้างปัญญา ก็เกิดศรัทธากล้าเก่ง ผู้ฝ่ายอธรรมบาปกรรมทำร้ายเขาเอง อวดกล้าอวดเก่ง อวดนักเลงข่มเหงราวี
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับตำหนักปู่ใหญ่ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ
ฟังเพลงธรรมะ เหมือนฟังคำท้าตักเตือน
ท่านใดนะครับที่จะบูชาวัตถุมงคลนะครับ อยู่ที่ห้องกระจกด้านหลังนะครับ
อย่าได้เลอะเลือนลืมคำตักเตือนทัน
อยู่ที่ห้องกระจกด้านหลังหรือสอบถามพนักงานได้ที่ซุ้มดอกไม้นะครับ
พระธรรมรามเด้อ
ส่วนแขกทุกท่านนะครับท่านใดนะครับ อยากได้สติกเกอร์นะครับติดออนนอตตี้นะครับ
แห่งคุณความดี
ติดต่อลงทะเบียนกับทีมงานได้นะครับที่หน้าตำหนักนะครับ
บทเพลงชุดนี
เต็นท์สีขาวนะครับแจกฟรีนะครับ
้ เสียงดนตรีเสี
ส่วนท่านใดที่จะเข้าห้องน้ำเรามีห้องน้ำบริการที่ลานจอดรถด้านบนนะครับ
ยงข่าว ไปแล้วเนาะค่ะอาจารย์นดลงมาแล้ว
อ่ะจบแล้วเหรอครับ
วันนี้นะครับ
เนาะ
อาจารย์นอตตี้นะครับจะลงตำหนัก
จบแล้วค่ะ
มีเสียงรบกวนเนาะมันเลยฟังบ่ทัน
สิบห้าสี่ศูนย์นะครับ
อ่าเมื่อกี้คุณยายบอกว่าคุณยายไปสมัครร้องไม่หมดหนี้แล้วเหรอครับ
เอาบัด
อาจารย์โอ้ยแต่สามสิบปีขึ้นหลัง
โอ้ เป็นไงบ้างครับได้ไปไหม
โอ้แต่สาม
ร้องให้ดูแล้วเขาบอกไม่ผ่านทำไมไม่ผ่านกูร้องทุกวันกูป้อนอยู่วะ
อ๋อเคยไปสมัครแล้วไม่ผ่าน
จ้า
ว่าบ่ผ่านสิโอ้ยมันหูบ่ถึงครับ
โหถึงเนาะ
เออเขาหูบ่ถึง
หรือบ่ได้สองขาววะ
อ่า อันนี้คุณยายก็ตั้งใจมาทำอะไรนะครับ
มือใดคะ
เมื่อกี้เนี่ยครับ
เนี่ย โอ้ตั้งใจมาอยากมาออกเวลาต้องนั่นนี่ก็มีของดีๆก็อยากให้ลูกให้หลานได้
อ๋อตั้งใจอยากมาต้อง อยากเว้าสู่
จำไว้
เขาเรียก
อัน
พี่น้องฟังเนาะ
เขาเรียกว่าเป็นการเผ่เมตตาหรือว่าอะไรนะ
แต่แต่อันเมื่อกี้ที่แผ่เมตตาหลวงน่ะก็เป็นการแผ่เมตตา อันที่ ที่ลอกมันถึงกับเป็นเป็นทิ้งเนาะ
การ
ที่ที่ว่าก่อนกับแม่กับลูกน่ะก็แม่นเป็ดก่อน ก่อนพ่อแม่
ฮัลโหลครับ
ที่มีลูก
อ่ะโอเคแล้วทุกคน ยายก็มาแผ่เมตตาหลวงแล้วก็
ฮัลโหลครับ
อ่าเขาเรียกอะไรร้องกลอนให้ฟังเนาะ
สวัสดีค่ะ
ถ้าใครชอบก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปกันได้นะ สวัสดีครับ
มาสวัสดีอะไรเนาะตอนนี้เนาะ